สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ทีเด็ดบอลผู้หญิงวิเคราะห์บอลบอลเต็งบอลสเต็ปสอง by นู๋เล็กแดนปลาแดกค่ะมื้อนี้นู๋เล็กสิมาวิเคราะห์บอลคู่ใดลีกใดนะคะ ก็อยากจะฝากพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้นู๋เล็กพร้อมเด้อจ้าเพื่อที่พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะสิบ่ได้พลาดทีเด็ดบอลดีๆจังเช่นมื้อนี้กับนู๋เล็กในทุกๆมื้อเลยนะคะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด เดือนเก้า สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ และสำหรับคู่บอลของนู๋เล็กที่จะยกมาวิเคราะห์ในมื้อนี้นะคะ จะอยู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกค่ะ เป็นคู่ของปารีสนะคะปะทะแมนซิตี้ค่ะ คู่นี้เขาสิแข่งเวลาตีสองบ้านเฮานะคะ เรทราคาเปิดมาที่ทีมเยือนค่ะแมนซิตี้ต่อปอปอค่ะ สำหรับสถิติการพบพ้อกันของคู่นี้นะคะ เขาพ้อกันมาแล้วห้าเทื่อนะคะแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปารีสนะคะ เสมอกันด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ค่ะ ปารีสค่ะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนซิตี้นะคะกะ เสมอไปด้วยสกอร์สองประตูต่อสองค่ะแมนซิตี้นะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปารีสนะคะ ชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะ ปารีสค่ะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์นะคะ แพ้ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองค่ะ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปารีสในนัดล่าสุดนะคะ ชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ ค่ะ ย้อนกลับไปสถิติห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้านนะคะ ปารีสค่ะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เกลมงฟุตนะคะ ชนะไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์ค่ะ คลับบูนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปารีสค่ะ ก็เสมอกันไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งค่ะ ปารีสนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอลิมปิกลียงนะคะ ชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งค่ะ แมตช์ค่ะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปารีสนะคะแกแพ้ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองค่ะ ในนัดล่าสุดปารีสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมงโปลีเยนะคะกะชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ค่ะ สำหรับผลงานห้านัดหลังสุดก็สิเป็นปารีสชนะสี่ เสมอหนึ่งแพ้ศูนย์นะคะ ต่อกันที่สถิติของทีมเยือนกันเลยนะคะ เลสเตอร์ซิตี้นะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ ก็แพ้ไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะคะ แมนซิตี้นะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์บีไลป์ซิกค่ะ ก็ชนะไปด้วยสกอร์หกประตูต่อสามนะคะ แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันค่ะก็เสมอกันไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ค่ะ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวีคอมค่ะ ชนะไปด้วยสกอร์หกประตูต่อศูนย์นะคะ ในนัดล่าสุดค่ะ เชลซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ เชลซีก็แพ้ไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งค่ะ สำหรับสถิติ ห้า นัดหลังสุดของแมนเชสเตอร์นะคะ ก็จะเป็นการชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ ศูนย์ นะคะ อาจจวดกันต่อที่ทัศนะเกมของคู่นี้กันเลยนะคะ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกค่ะ เกมในกลุ่ม เอ นัดที่สอง ปารีสนะคะสิเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ โดยเจ้าบ้านปารีสนะคะ ภายใต้การทำทีมของมาริซิโอนะคะ พาทีมนั้นเดินหน้าเก็บสามแต้มมาได้อย่างต่อเนื่องในเกมลีกนะคะ ซึ่งเกมที่แล้วก็เป็นการเอาชนะมองโปลิเยมาได้อีกนะคะกะเฮ็ดให้ตลอดเก้าเกมของพวกเขานั้นยังบ่ทันได้แพ้ไผเลยนะคะ ส่วนสภาพทีมนั้นก็ยังคงมีปัญหารายหลักๆจากอ่า ขออภัยค่ะรายหลักๆนะคะ จาก ก็จะเป็นอ่าอังเคิลดิมาเรียนะคะที่ยังติดโทษแบน ส่วนเมสซี่นะคะก็ยังบาดเจ็บอยู่นะคะ ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ ภายใต้การเฮ็ดทีมของเป๊ป กาดิโอลานะคะ มาด้วยผลงานที่ดีเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งเกมที่แล้วนะคะก็เอาชนะเกมยากได้มาเหนือเชลซีค่ะ ซึ่งก็เฮ็ดให้ตลอดเจ็ดเกมที่ผ่านมานะคะ ยังคงบ่แพ้ไผเลยค่ะ ส่วนสภาพทีมนั้นก็ยังพร้อมรบนะคะ เบิ่งแล้วเกมนี้ค่ะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ มาด้วยความพร้อมที่มากกว่าอยู่ แล้วนะคะ แม้ว่าปารีสนะคะ จะมีดีกรีทีมโคตรแกร่งนะคะ แต่ทว่า ในยามเจอกันกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มักสิเอาบ่อยู่เสมอนะคะ ประกอบกับเกมรับของเจ้าถิ่นนะคะก็ยังคงบ่ได้ดีพร้อมนะคะ ดังนั้นเกมนี้นะคะ ทีมเยือนน่าจะมีลุ้นบุกไปเอาชนะได้แน่นอนค่ะ ที่เด็ดมื้อนี้นะคะก็เลยเลือกฟันธงต่อไปทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ ผลสกอร์ที่คาดนะคะก็จะเป็นหนึ่งประตูต่อสองค่ะ ต่อกันที่คู่ที่สองในค่ำคืนนี้กันเลยนะคะ นูเล็กยกเอาคู่ของ ปอโต้นะคะปะทะลิเวอร์พูลค่ะ คู่นี้กสิแข่งเวลาตีสองบ้านเฮานะคะ เรทราคาเปิดมาที่ทีมเยือนนะคะลิเวอร์พูลค่ะ ต่อครึ่งควบลูกนะคะ สำหรับสถิติที่พบพ้อกันมานะคะ ของคู่นี้ย้อนกลับไปหานัดหลังสุดนะคะลิเวอร์พูลค่ะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปอโต้นะคะกาชนะไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งค่ะ ปอโต้ค่ะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลค่ะ แพ้ไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อห้าค่ะลิเวอร์พูลค่ะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปอโต้นะคะ เสมอด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ค่ะลิเวอร์พูลค่ะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปอโต้ค่ะ ชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ค่ะ นัดล่าสุดนะคะ ปอโต้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลค่ะกะแพ้ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสี่นะคะ ต่อกันที่สถิติห้านัดหลังสุดของปอโต้นะคะ ผลงานหานัดหลังสุดนะคะ ปอร์โต้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ อ่าอาลูกานะคะ ชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ค่ะ สปอร์ติกนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปอร์โต้ค่ะ เสมอกันด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งค่ะ แอตเลติโกมาดริดนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปอร์โต้ค่ะก็เสมอกันด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ค่ะ ปอร์โต้นะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไม่ไล่เล่นเซนะคะกาชนะไปด้วยสกอร์ห้าประตูต่อศูนย์ค่ะ กิววินเซนเตนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปอร์โต้ค่ะ แพ้ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองนะคะ ผลงานภาพรวมของปอร์โต้ก็จะเป็นการชนะสามเสมอเสมอสองแพ้ศูนย์นะคะ ต่อกันที่ผลงานของทีมเยือนกันเลยนะคะ ลีดยูไนเต็ดนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลค่ะ แพ้ไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสามค่ะ ลิเวอร์พูลค่ะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอซีมิลานค่ะ ชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อสองค่ะ ลิเวอร์พูลนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซค่ะ ชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ค่ะ นอริชซิตี้นะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลค่ะกะแพ้ไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสามนะคะ ในนัดล่าสุดนะคะ เบรนท์ฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะคะ เสมอไปด้วยสกอร์สามประตูต่อสามค่ะ สำหรับสถิติภาพรวมของลิเวอร์พูลนะคะ ก็จะเป็นการชนะ อ่าสี่เสมอหนึ่งนะคะ แพ้ศูนย์ค่ะ ต่อกันที่ทัศนะเกมในมื้อนี้กันเลยนะคะ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกค่ะ เกมในกลุ่ม บี นัดที่สอง ปอร์โต้นะคะสิเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมลิเวอร์พูลค่ะ โดยเจ้าบ้านปอร์โต้ภายใต้การเฮดทีมของแชจิโอนะคะ มาด้วยผลงานที่ดีมาอย่างต่อเนื่องค่ะ ผลในขออภัยค่ะ ผลงานในเกมที่แล้วของพวกเขานะคะ ก็เป็นการเก็บชัยเหนือ กิลวินเซนเตนะคะเฮ็ดให้ตลอด แปด เกมหลังสุดกับทุกรายการยังคงบ่แพ้ไผค่ะ รวมไปถึงในรายการนี้พวกเขาก็เก็บแต้มจากการเสมอกับแอตเลติโกมาดริดมาได้พร้อมนะคะ ส่วนทางฝั่งของลิเวอร์พูลค่ะ ภายใต้การเฮดทีมของเจเกนคอปนะคะ พาทีมนั้นเก็บแต้มมาได้แต้มเดียวในเกมล่าสุดกับเบรนท์ฟอร์ดในเกมลีกค่ะ ซึ่งก็เฮ็ดให้ผลงานของทีมนั้นยังคงบ่แพ้ไผมาแล้ว เป็นเกมที่ แปด ติดต่อกันกับทุกรายการค่ะ นู๋เล็กเบิ่งแล้วนะคะ เกมนี้ลิเวอร์พูลนะคะเฮ็ดได้ดีเสมอมาอยู่แล้วในการเจอกันกับเจ้าถิ่นนะคะ แต่ทว่า เจ้าถิ่นปีนี้นะคะ ผลงานในการเฝ้าบ้านก็ยังคงยอดเยี่ยมนะคะ หรือดีอยู่นะคะ ดังนั้นเกมนี้นะคะ นู๋เล็กคิดว่าเจ้าถิ่นน่าสิกัดฟันยันไว้อยู่แล้วนะคะ ก็เลยเลือกที่เด็ดฟันธงไปทางปอร์โตนะคะ ผลสกอร์ที่คาดค่ะ ก็จะเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับทัศนะเกมในมื้อนี้นะคะหนูเล็กก็เลือกฟันต่อไปทางแมนซิตี้นะคะแล้วก็ฟันรองมาทางปอโตนะคะพ่อแม่พี่น้องมีความคิดเห็นจังใดนะคะก็ลงคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะถ้าชอบก็ตามหนูเล็กมาได้นะคะถ้าบ่มักก็แทงสวนหนูเล็กไปได้เลยนะคะ แต่ก่อนจบคลิปนี้นะคะหนูเล็กก็อยากจะฝาก Facebook Fanpage ของหนูเล็กไว้พร้อมเด้อค่ะชื่อเฟซหนูเล็กบิ๊กกะจูค่ะแล้วก็แอดมาที่ ไอ ดี ไลน์ ไอ ดี หนูเล็ก underscore เจ็ดแปดเก้านะคะตรงนี้บ่ต้องพิมพ์หาให้มันยากเลยนะคะหนูเล็ก วางลิงก์ไว้ตรงคำอธิบายคลิปแล้วนะคะกดเข้าไปตรงลิงก์ได้เลยนะคะแล้วเขามาแอดถามเป็นพวก วี ไอ พี หรือกลุ่ม วี ไอ พี คู่บอลคู่ใดที่สนใจนะคะหรือว่าคุยเล่นก็ได้เลยนะคะกับหนูเล็กค่ะ อ่าสำหรับมื้อนี้นะคะหนูเล็กก็มีเกมให้เล่นนะคะเข้าไปร่วม อ่าทายผลสกอร์ได้ที่แอดโคปาเจ็ดแปดเก้านะคะตรงนี้มีแอดนำหน้าพร้อมเด้อจ้าแอดเข้ามาอ่าร่วมสนุกกันได้หลายๆเลยนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะหนูเล็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องสุผู้ทุกคนนะคะเฮงๆรวยๆนะคะสวัสดีค่ะ